แถลงนโยบายของท่านนะคะอดีตผู้บัญชาการเข้าใจถึงนโยบายต่างๆในการทำงาน พร้อมเต็มที่แล้วนะคะนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่กำลังจะเกิดการต่างๆเดี๋ยวเราจะไล่เรียงลำดับ
ประธานสโมสรสมาชิกสมาคมฟุตบอลแห่งแปลงทำไมถึงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะ ดูข่าว เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลกีฬาที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยที่ผ่านมาให้ผมตัดสินใจที่ เข้ามาเรื่องที่ได้รับการ ประเทศไทย ไปเสียหายถึงระดับโลกนะครับ ความในฐานะส่วนบุคคลหรือส่วนตัวเนี่ยมันก็คงไม่เป็นไรความเสื่อมเสียหายเนี่ย ไปในนามแห่งประเทศไทย
ของผู้คนทั่วไปที่รู้จัก
ในอดีตผมเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กนะครับจนกระทั่งมาเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนนายร้อยตำรวจหรือแม้จะ
มีข้อแนะนำใดๆที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมเพื่อการ
ด้วย
ครับผมครับท่านกลางนะครับ